สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคังเอ็มนะครับผม คังเอ็มวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการผลิตแหวน boost ring นะครับผมแหวนแหวน boost ring ก็ตามชื่อเลยนะฮะ เป็นแหวนที่เอาไว้ boost ตีเร็วนะครับผมเป็นจะมี skill auto skill ของแหวนนะครับผมเพิ่มการตีเร็วขึ้นมาเยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ การที่จะผลิตมันต้องมีเลเวลผลิตอ่ารู้สึกว่าจะเป็นแปรธาตุหรือเปล่านะฮะ ต้องเป็นงานแปรธาตุนะครับผมจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม โอเค เรามาดูสูตรกันเลยนะครับ นี่นะฮะ แหวน boost ring นะครับผมก็อุปกรณ์การสร้างวัตถุดิบนะฮะก็จะมี booster หนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็เป็นแหวนเพชรหนึ่งชิ้น แหวนเพชรนี่เราต้องไป quest เอาที่เมืองไบลูนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป quest อีกทีนึงนะครับ แล้วก็เศษผนึกแก้วนี่เศษผนึกแก้วนี่จะ drop จากปลาฉลามนะครับผม ปลาฉลามนี่จะนั่งเรือไปจากเมืองท่าเรือ ท่าเรือนั่งเมืองท่าเรือไปได้เลยนะครับ มันจะปีไปนาคากิใช่ไหมนาคาจิ เออ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ โอเคครับ แต่ booster เนี่ยหลายหลายๆคนไม่รู้นะครับ ว่าทำไมมันทำไม่ได้ คือ booster เนี่ยมันต้องเอาไปอัปเกรดก่อนนะครับผมไปอัปเกรดที่เมืองท่าเรือสปากัสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เมืองท่าเรือสปากัสกันเลยนะครับผมปั๊บปั๊บขอดึง warp แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ warp เมืองท่าเรือสปากัสมาเรียบร้อยแล้วนะฮะปั๊บกดยากนิดนึง โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองท่าเรือสปากัสนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้าน ร้านค้านอตนะครับ ตรงนี้นะ ในร้านค้านอตเนี่ยมันจะมีร้านตีเหล็กแล้วก็เป็นคลัง คลังเก็บของเป็นร้านค้าทั่วไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดึง อ่า เป็น boost ring ที่ เอ้ย ไม่ใช่ boost ring booster นะฮะ เป็น booster ที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ อันไหนว่ายังไม่ได้อัปเกรด โอ้โห เนี่ยผมหามาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะ ได้น่าจะทำได้ประมาณสิบกว่าอัน อันนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำ การที่เราจะทำเนี่ยเราต้องสวมใส่ก่อนนะครับผม เราต้องสวมสวมใส่ก่อนนะฮะ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ มันมันจะอัปเกรดไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็สวมใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เรามาที่ช่างตีอาวุธโนอ่าโอนอนะครับผมที่เมืองอ่าท่าเรือสปากัสนะครับ โอเค เรากดไปที่ช่างตีอาวุธ แล้วก็เลือกร้านตีเหล็กนะฮะ แล้วก็เป็นอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อันนี้มันจะอยู่หน้าที่สองนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วกดไปหน้าถัดไปนะฮะ โอเค เราจะเห็น booster นะครับ อันแรกนะฮะ โอเค เราเลือกไปเลยนะครับ วัตถุดิบในการอัปเกรดนะฮะ ก็จะมีซิลโคเนียมหนึ่งชิ้น ซิลโคเนียมนี่นะฮะ ก็จะไป drop ได้ที่อ่าบอสเมซาลูน่านะครับผม อยู่เมืองนี้แหละฮะ ก็ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ แล้วก็จะมีเฮมาไทเก้าสิบเก้า อันนะครับผม เฮมาไทนี่ก็จะ drop ที่อ่าเป็นเหมืองโลโก้นะครับผม เป็นเหมืองโลโก้ทางระหว่างทางจากไบลูนมาเมืองโลโก้นะครับ เข้าไปผมจะขึ้นรูปไว้นะฮะ แล้วก็เหล็กอ่อน เหล็กอ่อนนี่จะ drop จากตัวแกะนะครับ ตัวแกะตัวนี้นะฮะ ไปได้ที่เมืองอ่าเมืองดัฟเบิร์กนะครับผม ทางไป map ฝนที่เราเวลกันนะฮะ ก่อนจะถึง map ฝนมันจะมีตัวแกะที่ผมขึ้นรูปไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะ drop เหล็กอ่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเลยนะฮะ อ่ะ เหมือนของผมจะยังไม่พอใช่ไหม เหมือนว่าของผมจะยังไม่พอ booster วัตถุดิบไม่พอ วัตถุดิบไม่พอจริงๆด้วย โอเค ผมขอดึงของแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้ซิลโคเนียมหนึ่งชิ้นนะฮะ ซิลโคเนียมหนึ่งหนึ่งชิ้น อ่า ผมมีเป็นกองเลย ซิลโคเนียมหนึ่งชิ้น แล้วก็เฮมาไทหนึ่งกอง เหล็กอ่อนสิบอัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยป่ะ ผลิตกันเลย รูป รูปการหาการอะไรก็รูปที่ผมไม่ขึ้นดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ หาวัตถุดิบต่างๆในการอัปเกรดนะครับ โอเค มาหน้าถัดไปเลย booster อ่า ของน่าจะครบแล้ว ก็เลือกตรงคำว่าอัปเกรดนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กสำเร็จแน่นอน โอเค ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ booster เราได้มาแล้วนะ จะสังเกตว่า option มันเปลี่ยนไปนะครับ หลบหลีกก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอจิ เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปผลิตกันเลยนะฮะ ร้านแปรธาตุสูตร เอ่อ แล้วก็อันนี้นะครับ บูทลิงนะครับ ของที่ขาดก็จะมีแหวนเพชร แล้วก็เศษผนึกแก้วนะครับผม แหวนเพชรนี่ก็เราต้องไป quest เอานะครับ เศษผนึกแก้วนี่ก็ drop จาก อ่า บอสปลานะครับ บอสปลา เอ้ย ไม่ใช่บอส บอสปลา เป็น monster นะครับ monster ปลาฉลาม โทษทีนะฮะ เมื่อกี้บอก บอกผิด <laughs> จริงๆมันไม่ใช่บอสนะครับ มันเป็น monster นะ monster เป็นปลาฉลามที่มีปีกบินได้ครับ มันจะ อ่า นั่งเรือไปเลยนะครับผม นั่งเรือจาก อ่า เมืองท่าเรือสปากัสนี่แหละครับ นั่งเรือไป ลองนั่งไปดูนะครับ นั่งลงเรือไปปุ๊บก็จะเจอเลยนะฮะ เนี่ย นั่งเรือจากตรงนี้ไป เดี๋ยวผมขอกดดูแป๊บหนึ่ง มันนั่ง มันนั่ง ต้อง มันต้องนั่งไปไหน ขึ้นเรือ นี่นะครับ ไป อ่า ดา ดาแคนนะครับผม ไปเมืองดาแคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาวิธี เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการทำแหวนกันเลย ตอนนี้เราก็รู้ที่ drop ผนึกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำแหวนกันเลย แหวนนี่ก็เราต้องไปรับ quest นะครับผม รับ quest ที่เมือง เอ่อ เอ่อ หมู่บ้านดิวนะครับ รับ quest ที่เมืองหมู่บ้านดิว เดี๋ยวผมขอไปเอาวัตถุดิบในการส่ง quest ก่อน มันต้องไปรับ quest ที่เมืองหมู่บ้านดิวนะฮะ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับในการทำ quest ก็เป็น รู้สึกว่าผมจะมีในตัวแล้วนะ ใช่ไหมอ่าอย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าผมผลิตไปหมดแล้ว อ่า ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าผมผลิตไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่เมือง อ่า หมู่บ้านดิวกันเลยนะครับ โอเค ว้าไปแล้วนะฮะ วัตถุดิบในการ อ่า เอามารับ quest เนี่ย มันจะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ <laughs> จำไม่ค่อยได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้ แต่มันตีที่ค้างคาวนะครับ ทั้ง เป็นตัวค้างคาวที่ช่องลมโลโก้นะครับ นี่ครับ ต้องรับ quest โจรขโมยอัญมณีนะฮะ เริ่มต้น quest นี้ไปแล้ว นี่นะครับผมมันต้องหาโกเมนนะครับ โกเมนหนึ่งชิ้นนะครับ drop ได้จาก monster ค้างคาวนะครับ ที่ช่องลมโลโก้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเรารับ quest แล้วก็เอามาส่ง quest ส่ง quest เราก็ทำไปรัวๆเลยนะ drop มาทีละเยอะก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็วัตถุดิบต่างๆของเราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผลิต boost ring กันนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปที่ เมืองไหนดี ไปเมืองซาซิลิก้าเลยแล้วกัน เพราะว่ามันมี ชุด เออไปเมืองมินาอุระดีกว่า เพราะมันมีชุดผลิตของ เรื่องพวกการผลิตของอะไรเงี้ยมันมีขายไง เดี๋ยวผมขอไปที่เมืองมินาอุระแล้วกันนะครับ วาร์ปช้านิดนึงนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองมินาอุระแล้วนะครับ อ่า เราก็ดึงของมาทำกันเลย ไม่รู้ว่าผมจะได้มากี่อันนะครับ มันมีโอกาสที่จะล้มเหลวอยู่นะฮะ ของพวกนี้ผมอัปเกรดมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรหรือว่า booster อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเบื่อแบบฟุกได้รูอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ฝันฝันสูงนิดนึงนะครับ ถ้าได้รูนี่รวยรวยไปเลยอะ โอ้ดึงดึงดึง ดึงนานหน่อย คลิปอาจจะยาวน่าเบื่อนิดนึงนะครับผม เพราะผมต้องมาผลิตอีกประมาณสิบกว่าอันนะครับ booster เนี่ยผมบอกไปหรือยัง booster ที่เราจะมาใช้ในการผลิตเนี่ย มัน drop ได้จากบอสมาเธอร์เมืองซาติลิก้านะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะฮะ บอสมาเธอร์นะ โอเค ของน่าจะครบแล้วนะ อ่า ขาดผนึกแก้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายการโปรดไว้ก่อน นี่นะครับ เศษผนึกแก้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ของก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มผลิตกันเลยนะครับ มันมีโอกาสที่จะล้มเหลวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้บูทลิงกี่อันนะครับ <laughs> ไม่มีเซตแปรธาตุอีกโอเวรกรรม เราขอซื้อเซตแปรธาตุแป๊บหนึ่ง โอเค ซื้อมาสักยี่สิบอันพอคงใช้ไม่เกินนี้ ยี่สิบห้าไป สามสิบไป <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อ โอเคครับ ตอนนี้ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผลิตกันเลยนะ แหวนบูทลิงนี่ในตลาดก็ค่อนข้างมีราคานะครับ ขายกันหลายสิบวอลเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาผลิตกันได้นะครับ ไปเลย ผลิตอันแรกไปเลยนะ ไม่มีพื้นที่ว่างอีกแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย ชุดแกะไม้ อ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้ง อะไรไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปก่อน โอเค ไป หวังว่าจะผลิตได้แล้วนะฮะ <laughs> อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ไป มา บูทลิง ปึ๊บ ล้มเหลว โอ้โห แหวนเพชรหายไปอันนึงนะ เฟลเลย ระดับความยากนี่คือง่ายจริงหรือเปล่าเนี่ย อันแรกก็ยังยังไม่ได้เลยนะ ดูผนึกมังกรหายไป เอ้ยพันเศษผนึกแก้วหายไปก็ โอเค ได้บูทลิงมาสำเร็จมาอีกหนึ่งอัน ไม่ใช่อีกหนึ่งอันดิ ต้องบอกอันอันแรกดิ <laughs> เพิ่งได้มาอันแรกเอง booster หาย โอ้ booster drop โคตรยาก อ๋อโอเค สำเร็จ ต้องมาลุ้นกันอีกนะฮะ drop ของก็ว่ายากแล้วนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะได้หรือไม่ได้ โอ้แหวนเพชรหายนะครับ ติด บึ๊บ อ้อบูทลิงสำเร็จ โอเคครับ แจมแจมแจม ติด ย่า โอ้แจ่มเลยรัวๆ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 ว้าว ติดอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ว้าว มันขายอันละประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบวอลเลยนะ ราคาแบบแพงมากอ่ะ มันทำค่อนค่อนข้างยากนะครับผม โห นี่ผมได้เป็นร้อยวอลแล้วนะเนี่ย ถ้าเอาไปขายอ่ะ ว้าว ติดรัวๆเลย แหวนเพชร ดูว่าผมจะได้รูหรือเปล่า <laughs> แต่คิดว่าคงไม่ได้นะ โอ้โห รู รูที่แบบคิดว่ามันจะยากอ่ะ เออ โอกาสจะได้รูนะครับ ขอแค่มันล้มเหลวน้อยๆก็พอแล้วนะ โอเค ได้มาอีกแล้ว ผมยังไม่ได้นับนะว่าผมได้มากี่อัน เดี๋ยวเรามาลุ้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกที เรามานับกันอีกทีว่าผมจะได้มากี่อัน ล้มเหลวดีไม่มีอะไรหาย ว้า booster หาย โอ้ ทำไมต้องเป็น booster โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้สำเร็จรัวๆ ทีนี้ล้มเหลวรัวๆเลย เศษผนึกแก้วหายไปหนึ่งอันนะครับ โอเค ผลิตสำเร็จ แจมแมว แจมแมว ปั๊บ โอเค ผลิตสำเร็จ ไปไป สำเร็จอีกแล้ว โคตรแจ่มแมว อ่ะ อ่ะ เหลือ booster อยู่ นึกว่าหมดแล้ว <laughs> ไปไปไปยาวไป ยาวไป โอเค สำเร็จอีกแล้ว ดูนะว่าผมเหลือ booster กี่อัน รู้สึกว่าผมจะมีอันที่ใส่อยู่ อ่า มีอันที่ใส่อยู่อันนึงนะครับ มาผลิตต่อเลยสำเร็จ อันสุดท้าย อ่า สำเร็จนะครับผม โอเคครับผม บูทลิงนะครับ บูทลิง ออฟมัน ออฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical บวก ห้า นะครับ แล้วก็มีโจมตี เมื่อโจมตีมีโอกาสเล็กน้อยที่จะโจมตีเร็วขึ้นนะครับผม เป็นแหวนที่ค่อนข้างดีนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ ดูนะครับว่าผมได้มากี่อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห หมดนี่ผมขายได้ประมาณ สามสี่ร้อย บาทนะครับ <laughs> รวยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคังเอ็มด้วยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย